ผมเชื่อเลยครับว่าหลายคนในที่นี้มักจะมีความคิดที่ว่าถ้าเราเกิดทำอะไรผิดพลาด หรือเราทำอะไรไม่ได้ตามสิ่งที่เราต้องการ นั่นคือความล้มเหลวในชีวิตของตัวเอง ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีความคิดเช่นนั้น เมื่อตอนผมจบม หก ความหวังของทุกๆคนนั่นก็คือการสอบเข้ามหาลัยชื่อดังระดับประเทศใช่ไหมครับ เพราะการที่เราสอบเข้ามหาลัยชื่อดังระดับประเทศได้ นั้นจะทำให้พ่อแม่เราภูมิใจเป็นหน้าเป็นตา และเวลาเราไปสมัครงานที่ไหน เราก็มีโอกาสหรือมีต้นทุนที่ดีกว่าคนอื่นทั่วๆไป ใช่ครับ ตอนนั้นผมสอบมหาลัยไม่ติด นั่นก็ทำให้ผมเกิดความผิดหวัง รู้สึกเฟล รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวในชีวิตอย่างมากณเวลานั้น และพ่อของผมก็ได้แนะนำว่าให้ผมไปสอบทหาร และผมก็สอบไม่ติดอีกครับ ผมสอบทหารไม่ติดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบ นั่นจนทำให้ผมรู้สึกท้อแท้ไม่อยากจะทำอะไร และมีความคิดที่ว่าฉันทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ฉันทำอะไรก็เกิดข้อผิดพลาดอยู่เสมอ แต่คุณรู้ไหมครับ ถ้าผมสอบทหารติดรอบนั้น ผมจะต้องไปอยู่ตามแนวชายแดน และผมจะไม่ได้อยู่ใกล้บ้านได้ดูแลพ่อแม่ของผม และกว่าผมจะขอทำเรื่องย้ายกลับมาก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน ถ้าวันนี้คุณกำลังมีความคิดที่ว่า ฉันทำอะไรก็ผิดพลาด ฉันทำอะไรก็ล้มเหลว ขอให้คุณหยุดความคิดนี้ไว้ก่อนครับ เพราะถ้าคุณมีชุดความคิดแบบนี้ นั่นจะทำให้คุณดำดิ่งสู่ความล้มเหลว คุณจะไม่มีความสุขในชีวิต แต่วันนี้ผมอยากให้คุณเปลี่ยนชุดความคิดใหม่ก่อน ถ้าวันนี้สตีฟ จ็อบส์มีความคิดที่ว่าเขาประดิษฐ์ iPhone แล้วล้มเหลว คุณคิดว่าคุณจะมี iPhone ใช้หรือเปล่าครับในวันนี้ ถ้าอีลอน มัสก์มีความคิดที่ว่าเขาต้องส่งจรวดไปดาวอังคารครั้งแรกให้สำเร็จ โดยไม่เกิดข้อผิดพลาด คุณคิดว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าครับ คำตอบสั้นๆเลยคือไม่ได้ครับ ผมแค่อยากจะบอกว่าทุกๆความผิดพลาดนั้นเป็นโอกาสของคุณเสมอ คุณแค่ให้เวลาตัวคุณเองได้ทบทวนความผิดพลาด หรือสิ่งที่คุณทำไม่ได้ตั้งแต่แรก และใช้ข้อผิดพลาดข้อบกพร่องเหล่านี้ มาเป็นการพัฒนาตัวเอง สร้างโอกาสให้กับตัวของคุณเอง เพราะผมเชื่อครับว่าความผิดพลาด หรือการที่เราหวังอะไรแล้วไม่ได้ตามที่เราหวัง มันจะมีโอกาสหรือความโชคดีซ่อนอยู่เสมอ และนั่นอาจจะส่งผลลัพธ์ให้คุณมีโอกาสที่ดีกว่า วันนี้ใครจะให้เวลาตัวเองทบทวนกับข้อผิดพลาดพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ และผมขอฝากกดติดตามกดแชร์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ องศาทางความคิด สวัสดีครับ